มาเที่ยวทงอีกแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้พุ่นน่ะโอ้ยมาบัดนี้อ้อยเพิ่นเกิดหลายแล้ว
ได้
โอ้ยขี่ซาเล้งไปนำกันจ้ะขี่ซาเล้งไปนำกัน
แรก แรก บรรยากาศก่อนเนาะ
พี่น้องเออเบิ่ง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 
ทายป้าอ้อยมามาทายบรรยากาศก่อน
แม่ออนมาแล้ววันนี้เรามาเที่ยวทุ่งนาโอ้ยที่ดินทรายไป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  อ่ากลับกล้องก่อนนะคะ ชึบ อืมให้เบิ่งปลาอ้อย ปลาอ้อยน้อยอ้อยน้อยกำลังเกิดเกิดงามบ่พี่น้อง เอ้ยโอ้ยไปไหวไหม ลงไหม ยิ่งหนักยิ่งไปดีนะ ถ้าเป็นดินทรายบุ้ยอ้อยก็งามมันก็งามพี่น้องพุ่นนะ อึบอึบอึบ อุ้ยป่ามัน อุ้ยสะอ่อนเนาะบ่มีหญ้าพอเส้นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แม่นเขาเจ้าเฮ็ดดี อู้เฮ็ดดีเฮ็ดงามอีหลีพุ่นน่ะ บ่มีหญ้าพอเส้นเลย งามคักงามงามงาม งามอีหลีสะอ่อน สะอ่อนเบิ่งข้างหลังเด้อพี่น้องไปเบิ่งข้างหลังผ่านมา ผ่านมา ฟัง เห็นบ่เพิ่นไถเพิ่นอันนี้อยู่บ่เซามันเพิ่นพี่น้องเบิ่งดู บ่มีหญ้าจักหน่อยเป็นแต่มีแต่หัวอากลากเนาะ
โอ้ยเป็นแบบนี้
น่ะ แม่ใหญ่อั่นกำลังอันอันงมสิถ่ายรูป คนสวยตากแดด คนสวยคนสวยตากแดด มานำกันพี่น้อง อือหืออือหือ โอ้ยโอ้ยรถเอ้ยมึงอย่าเข้าลงป่ามันเด้อรถเอ้ยรถ รถเอ้ยเออ
เดียวเนาะเจ้าเห็น
อึบ อืมจะแม่นเพิ่นมีที่ดินเฮ็ดเนาะคราวเดียวหนึ่งแหม ว่าหั้นเราก็เที่ยวมาเนาะคราวเดียวแหมเบ้อ มันเพิ่นงามแล้วแหมเบิ่งแหน่ จักหน่อยก็ได้ขุดอีกแล้วนี่
บายผู้หญิงก็สองหมื่น
อุ้ยพู้นน่ะ
สามเดียว
งามอีหลีงามแบบ งามจบอีหลีจบจบงามงามที่เพิ่นว่าเนาะ
เจ้าเอาหญ้าแล้วเรียบร้อยต้นนี้
อืม หญ้าก็บ่มีแหมเบิ่งแหน่พู้น
เจ้าขวดหญ้าแล้วเรียบร้อยเจ้าบ่ได้จ้างคนยากเลยเจ้า
อ๋อ เออเฮ็ดดีเนาะ
ขวดเนี่ย
เออเครื่องมือเขาเจ้าพร้อม
เจ้าบ่ได้จ้างคนสมัยตะกี้เด้ สมัยนี้เจ้าแรงมันหลาย
เครื่องมือพร้อม เบิ่งขี้ดินทรายทางมา อึ๊บ เอ้ย เออ ของใหญ่ของใหญ่เป็นตาลงบ่ <laughs> เตรียมท่าสิโดดแหม ดอกไม้ข้างทางพี่น้องชมดอกไม้ข้างทาง
ทาง ว่าไดธนาคาร
อื มชมดอกไม้ข้างทาง
ทุ่มปูนแตก ของมันถูกของครัวผม
เออ <laughs> มันหนักของผู้ลางคนน่ะล่ะ
เราที่ไปบรรทุกมาไว้จังไหนหลายแท้
เออ หนักของผู้ลางคนล่ะของไงอ่ะ
ว่าไรดิ
อืม อืม ทางมาทงพี่น้องทางมาทงหน้ามันนี่พากันออกมากินข้าวทง
เอ้ยมึงจำไปทำไมไม่หลีกรถล่ะเอ้ยไอ้หมูปิ้น้เนี่ย
อืม เอ ยคนเก่งก็ยิ่งขับรถมือเดียวมึงดูคุณน่ะคุณคุณ
รถไม่ยอม
อ้วนน่ะเสียง
คุณ
หลีกเลยมึงนี่
หมาน้อย
อ้า
อ้วนเสียงหมาน้อยเสียงรถเพิ่น
ยังคือบ่ออกมาจากอันนั้น
เอาลงก่อนก่อนจะไปจอด
เอาจอดจอดตีสิได้ลง อึบ อึบ อึบเอาของยาย อ๋อผักขี้เหล็กก็งามพี่น้องผักขี้เหล็กก็งาม
เอาแม่นี่อีกของนึงของผู้ใดนะของ
เอาเจ้าค่อยเอาหิวลงมาเอาไปจอดเอาไปจอด เอาไปจอด ปาดให้เบิ่งฟ้าเด้อบัดนี้พี่น้องเบิ่งฟ้าเด้อเบิ่งฟ้า นี่เบิ่งฟ้า ข่อยเลี้ยวข่อยคือเลี้ยวบ่เห็นอัน ตัวเลขละบัดนี้ ปาดที่โทเลี้ยวลงไปบักอื้อบักอัน นั่นพ่อใหญ่หมูใหญ่แล้วตัวนั่นน่ะ อือโถโอ้ พอดีพอดีพี่น้องกำลังเห็นเวทีอันนึงเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเวทีอันนึง เวทีไต่แมงเล่า ได้แล้วนี่ไงป้าดแดด แดดยางคักเลยค่ะ แดดยางคักเลย เวทีไต่แมง เวทีไต่แมงพ่อใหญ่หมู พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนั่น นี่เพิ่นคือมีผ้าผืนใหญ่มาปูแท้นะ นี่ล่ะพี่น้อง คือเวทีไต่แมงแมงกะซ่อนเพิ่น นี่ล่ะจ้า ยามกลางคืนเพิ่นก็เปิด เปิดเสียงหล่อแมง เปิดเสียงหล่อแมง ก็สิดังเอ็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 งดังนี่ แมงแมงก็ถือมีไฟพร้อม มีไฟพร้อมมันนี่ไต่ไฟไว้แล้วก็เปิดบักอะโลปุ่นบักอะโลเพิ่น สี่อันเพิ่นนะพี่น้องสี่อัน สี่อันบัดนี้แมงมาแมงก็สิบินมาตกนี่ตกไอ้กระดาษขาวๆนี่พยางขาวๆนี่ ตกแล้วบัดนี้มันก็สิก็สิตกลงใส่น้ำ ใส่น้ำนี่จ้ะตกลงในน้ำบัดนี้เพิ่นก็สิมาซาวเอาในน้ำไปล้าง เอาไปล้าง จ้ะ นี่ล่ะค่ะ วิถีชีวิตคนบ้านๆ อ่ะหาอยู่หากิน อันนี้ล้อมดางไว้เพราะว่าหมา กันหมาบ่ให้หมามันเข้ามาวุ่นวายในนี่จ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นที่เพิ่นอยู่ทุ่งนามีวิ มีแนวเฮ็ดหลายอย่างหลายแนว จ้ะ นี่ก็ด่าง โอ้ด่างกันนกไว้พร้อม ด่างกันนก นี่ เอาด่างมากันนกพร้อม ยามนั้นนกก็สิมาหากินอัน แมง แล้วก็สิได้จับนกไปอ่อมพร้อมไปอ่อมพร้อมไปลาบ นี่ โอ้หลายตอนอยู่ตัวนี้พี่น้องนี่ นี่ เฮ็ดด่างไว้หลายตอนอยู่ตัวนี้ นี่จ้ะ โอ้ ด่างเพิ่นกางด่างไว้พี่น้อง เพิ่นกางด่างไว้ วิธีทำ วิธีเวทีไต่แมงเพิ่นเด้อจ้านี่ พาพี่น้องมาชม ทงไฮ่ทงนา คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ใครเข้ามาชมก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ ใครที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้ผ่านไวๆ หากใครทำช่อง ใครที่ผ่านแล้วก็ขอให้คลิปปังๆเด้อจ้า ให้คลิปแตก แสนแตกล้านเด้อพี่น้อง บุญรักษาทุกท่านเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ